สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ผมก็จะพามาพูดคุยนะครับ แล้วก็ฝากเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่นิยมชอบไถนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเห็นหญ้าเยอะก็ไถดะหญ้าทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราจะไถดะหญ้าทิ้งไว้เนี่ย ถ้าพวกท่านมีรถไถนะครับ หรือว่ามีรถของตัวเอง จ่ายแค่ค่าน้ำมันไร่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ก็สามารถดะแล้วก็ไถได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้มีกำลัง หรือว่ามีเงินที่จะซื้อรถนะครับ หรือว่ามีเงินที่จะถอยรถไถออกมาเนี่ย ผมก็อยากจะฝากเตือนนะครับ ว่าถ้าเราจ้างเขามาไถหนึ่งรอบเนี่ย รอบละสามร้อยบาทเปิดหน้าดิน ท่านไถเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ หญ้ามันก็ขึ้น ข้าวมันก็ขึ้นเต็มไปหมดเนี่ยครับ สุดท้ายท่านเสียเงินไถ แต่ท่านก็ยังไม่ได้หว่านนะครับ สุดท้ายท่านก็จะต้องมาแปลอีกรอบหนึ่ง เสียไปอีกเท่าไหร่ครับ สามร้อย เป็นเท่าไหร่ครับ หกร้อยบาท รวมค่าปั่นอีก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาท บวกค่าหว่านอีก ก็ตกไร่ละแปดร้อยกว่าบาทแล้วครับ ยังไม่ทันเห็นข้าว ยังไม่ทันเห็นอะไรเลย แค่เอาเงินเอาข้าวไปฝังดินนะครับ อันวันนี้เราก็มาฝากเตือนไว้นะครับ ถ้าคิดจะไถ ถ้าคิดจะทำรอบเดียว ก็แนะนำว่าดูดวนดูเดือนให้ดีนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้จากคลิปที่แล้วว่า เลือกเดือนไถให้ดี ไถแล้วก็ทำเลยหว่านเลยนะครับ และก็แนะนำว่าอย่าไถดะ ถ้ายังไม่ทำนานะครับ อันนี้ขอบอกก่อนสำหรับคนที่ไม่มีรถไถหรือว่าไม่มีรถนะครับ สามารถรอก่อนนะครับ ใจเย็นถึงหญ้ามันจะเยอะ ถึงหญ้ามันจะงาม แบบที่พวกท่านเห็นเนี่ย ถึงท่านไถดะ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร หญ้ามันก็ขึ้นมาเท่าเดิม แบบที่ท่านไม่ได้ไถนั่นแหละครับ ทำให้ท่านต้องเสียเวลาเสียเงินนะครับ ฉะนั้นเลือกเดือนเลือกเวลาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะลงมือไถลงมือทำนะครับ เพราะว่าผมเสียดายเงินนะครับ แล้วก็อยากจะบอกจริงๆ บอกจากใจทุกคลิปที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดมาจากใจนะครับ มาจากประสบการณ์ มาจากสิ่งที่ผมได้นั่งดูนั่งมองพวกท่านทำมานานนะครับ ตอนนี้มาถึงยุคที่พวกผมต้องลงมือทำ ผมก็ทำในแบบของพวกผมแล้วก็ยุคของพวกผมนะครับ ส่วนยุคของพวกท่าน ถ้าพวกท่านไม่ลองเปลี่ยน หรือว่าลองคิดตามที่ผมพูด ท่านก็จะได้แบบเดิมนะครับ แล้วก็เสียเงินเสียเวลาแบบเดิมๆ ผมไม่ได้บ่น ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ผมอยากจะพูดนะครับ บางคนก็ติว่าผมว่าพวกท่าน ผมก็ถ้าเราไม่ว่าเราไม่พูดให้มันเสียงดัง หรือว่าไม่พูดให้มันดูแบบ ดุพวกท่านเนี่ยพวกท่านจะเปลี่ยนไหมล่ะครับ ผมไม่ใช่พวกที่ว่าคนเฒ่าคนแก่นะครับผมเป็นพวกที่ อยากให้พวกท่านลองเปลี่ยนดูนะครับในเมื่อพวกท่านยังมีแรงทำ ยังมีแรงที่จะดูแลยังมีแรงที่อยากจะทำอยู่ลองเปลี่ยนดูเผื่อพวกท่านจะได้ รู้สึกว่ามันอ๋อมันใช่นะครับ เนี่ยพวกท่านก็ดูแล้วกันนะครับเนี่ยจากที่เราไถ เร็วนะครับไถดะหญ้าเพราะว่าเรากลัวว่าหญ้าจะเยอะสุดท้ายแล้ว หญ้ากับข้าวมันก็ขึ้นมาอยู่ดีแหละครับ ฉะนั้น จากคลิปที่แล้วเราไถแบบนั้นดะหญ้าทิ้งเสร็จแล้วอีกประมาณดินแห้งหรือว่าตากดินให้แห้งดี สิบยี่สิบ วันหว่านมันจะดีกว่าไหมนะครับ ฉะนั้นถ้าเราทำแบบเนี้ย ท่านเสียเงิน แปดเก้าร้อย ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ลองคิดดูดีๆผมก็ ไม่รู้จะเตือนจะบอกยังไงนะครับแล้วก็มิถุนาเนี่ยแล้งด้วย อันเนี้ยแปลงเนี้ยเขาดะตั้งแต่พฤษภานะครับดะแล้วก็เดือนหนึ่งแล้วยังไม่ได้หว่านข้าวเลยสุดท้ายแล้วเขาก็จะต้องมาแปลใหม่ในเดือนมิถุนาแล้วทำไมเขาไม่หว่าน หรือว่าทำไมเขาไม่ไถในเดือนมิถุนาเลยนะครับหรือว่าหว่านหรือว่าไถในเดือนกรกฎา นะครับก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอก ก็ไต่ตองแล้วก็ดูเอาพิจารณาเอานะครับ ส่วนตัวผมผมก็บอกได้เท่านี้ว่าเนี่ย ดูนะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าถ้าท่านจะไถกบหว่านแล้วไถกบเลย ก็ระวังรถเกี่ยวเขาจะบ่นหน่อยนะครับหรือว่ามันจะไม่มีรถมาเกี่ยวให้แล้วกันเพราะว่าท่านทำดินไม่เรียบไม่สวยรถเขาก็ไม่มาเกี่ยวให้หรอกครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่หว่านไปแล้วนะครับข้าวมีลักษณะแดงแจ้แบบนี้ก็ปล่อยนะครับรอฝนอย่าไปรีบอย่าไปเร่งแต่ถ้ามีน้ำก็สามารถหล่อได้เลยแต่ถ้าหญ้าเยอะขนาดนี้ผมก็ มีทางเลือกให้พวกท่าน ไถทำใหม่ดีกว่านะครับถ้าระดับเนี้ยผมบอกเลยมันมันไม่คุ้มที่เราจะลงทุนหรือทำต่อ นะครับ ก็พิจารณาดู นะครับ ส่วน เรื่องปุ๋ยเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับ ก็ ดูเอาแล้วกันนะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่า เราไถเนี่ย ถ้าคิดจะลดต้นทุนคิดว่าจะไถรอบเดียวแล้วก็หว่านปั่นเลย ดินก็ต้องแห้งเหมือนคลิปที่แล้วนะครับลองย้อนกลับไปคลิปที่แล้วดูแต่ถ้าคิดจะดะค่าหญ้า ก็แนะนำว่าอย่าดะแบบที่ในคลิปนี้นะครับหรือว่า ไถแบบในคลิปนี้แล้วก็ยังไม่หว่านรอเป็นเดือนทิ้งช่วงเป็นเดือนสองเดือน สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่ภาพที่พวกท่านเห็น นะครับแล้วเราก็จะต้องเสียอีกสามร้อยนะครับต่อไร่เพราะว่าเราจะต้องมาแปลอีกรอบหนึ่งแปลอีกสามร้อยนะครับรวมเป็นค่าไถรอบแรกก็หกร้อยแล้วนะครับหกร้อยแล้วก็บวกปั่นอีก นะครับอีกสองร้อยห้าสิบ เป็นแปดร้อยห้าสิบก็พอดีครับเก้าร้อยสิบบาทค่าหว่านอีกหกสิบนะครับ แล้วผลลัพธ์ก็ดีเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นผม ผมจะเอาเที่ยวเดียวนะครับ ไม่กรกฎาก็มิถุนายนนะครับสำหรับแถวภาคกลางนะครับ ส่วนถ้าเป็นแถวอีสานอะไรเนี่ยอาจจะหว่านกันไปแล้วนะครับ แต่ก็อย่าให้ทำแบบนี้เลยนะครับ เอารอบเดียวแล้วก็จบเลยเหมือนคลิปคลิปที่ผมลงไว้เมื่อวานนะครับ จะได้ทีเดียวจบลดต้นทุนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร มากมายนะครับ แค่ออกมาเตือนออกมาบอกว่า ก่อนจะทำเนี่ยนะครับ ชะเง้อนะครับ มองฟ้าสักหน่อยนะครับ มองเดือนสักหน่อย บางทีอ่ะ เดือนต่างๆเนี่ยหรือว่าฝนเนี่ยมันไม่ได้มาตามฤดูกาลที่ถูกต้องแล้วนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ธรรมชาติเปลี่ยนไป เวลาก็เปลี่ยนไป นะครับ ทำให้ฝนไม่มาตรงเวลานะครับ การเพาะปลูกข้าวก็ต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนตามฝนตามเวลา เราจะมาปลูกทำเหมือนเดิมเนี่ย ถ้าฝนมันไม่มาเหมือนเดิม ท่านก็ได้หญ้านะครับ ก็อย่าหาว่าผมบ่นผมว่าเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ บอกจากใจอ่ะ ผมพูดจริงๆ ผมบอกจากใจแล้วผมก็เตือนจากใจ เพราะว่านั่งดูพวกท่านทำมานานแล้วนะครับ นั่งดูทำมาเป็นยี่สิบปีนะครับ แต่ก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ กับหลายๆท่านหลายๆแปลงนะครับ หรือว่าหลายๆเจ้าที่ผมขี่รถผ่าน ผมเริ่มเห็นท่านเริ่มเปลี่ยนนะครับ เริ่มเป็นการประหยัดต้นทุนเพิ่มขึ้น เริ่มเห็นข้าวพวกท่านสวยขึ้น หญ้าน้อยลง ผมว่าผมเริ่มเห็นอะไรใหม่ๆแล้วนะครับ ที่พวกท่านเนี่ย ทำน้ำเยอะนะครับ แล้วก็หว่านข้าวน้ำเยอะหญ้าก็เริ่มไม่มีน้อยลงข้าวก็สวยขึ้น แล้วรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรในในใจผมเกิดอะไรในสมองผม เกิดทำให้ผมเกิด ความรู้ใหม่ๆนะครับว่าเราจะได้ดัดแปลงไปในทิศทางใหม่ๆเมื่อพวกท่านทำในสิ่งที่ผมพูดแล้วพวกท่านไม่มีหญ้า สมองผมมันก็จะแล่นพัฒนาต่อไปนะครับแต่ถ้าพวกท่านยังทำเหมือนเดิมสมองผมมันไม่พัฒนาหรอกครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีคู่แข่ง มันไม่มีคนจะแข่ง จะทำดีอยู่คนเดียวมันไม่สนุกหรอกครับ มันต้องมีคนสวยเหมือนกันแข่งเหมือนกัน ไม่งั้นสมองคนเรามันจะพัฒนาได้ไงครับ ถ้าคนรวยทุกคนรวยเหมือนกันหมดเนี่ย นะครับ หรือว่าคนมันจนเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็จะจนเหมือนกันหมดนะครับ ถ้ามันรวยเหมือนกันหมดมันก็จะมีคนรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะว่ามันแข่งกันเป็นวัฏจักรชีวิต นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ